กดไลค์ด้วยกันไม่ ได้อะ
I'm the only one ทำอะไรกันอยู่ครับ แฟนคลับพี่ตูนมาจากประเทศอะไรบ้าง
อายุ17ครับ
17เหรอ
อืม เฮ้ย
ใช่
no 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 no
ว้าว no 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 ตกลงกดตกลง เออ แล้วก็ปิด ไม่
ทำไมมันดู
ทำไม
โอ้ shit no no
นี่
โอเคโอเค
นี่
อยู่ขึ้นม.6ครับ
พี่ตูนเต้นโชว์หน่อยครับ
ไม่ดีมากครับอ๋อ คุยกับใครอ่ะ เพื่อนเพื่อน ถ้าชวนคุย
พี่ตูนอยู่มออะไร
อยู่ขึ้นม.6ครับ ปิดเทอมอยู่ ไม่กดไอ้นี่ไม่ได้อะ
ใครอยากให้พี่ตูนมาไลฟ์บ่อยๆมั้งครับ พี่ตูนเขาจะมาทุกวันเลย เราเล่นเราเล่นเราเล่น แต่จะมาบ่อยขึ้นครับผม
พี่ตายิ้ม
ได้กับพี่ตูนเกิดวันที่เท่าไหร่คะ พี่ตูนเกิดวันที่
24 สิงหาครับ
17 พฤศจิกาครับ ใช่แล้วเดี๋ยว <laughs> นี่มีแต่คนอยากให้พี่ตูนมาไลฟ์เห็นเปล่า
อ๋อครับ
นี่สอบกันหมดแล้วใช่ไหมสอบกันหมดแล้วใช่ไหม
อยากเต็มเลย
ตูนยิ้ม เห็นฟัน
เฮ้ย
แต่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่สิงคโปร์เลยนะครับ ครับผมรอติดตามครับ
กดเนี่ย ไม่ได้
พี่ต้าอยู่โรงเรียนอะไร อยู่โรงเรียนเดียวกับพี่ตูนครับสามเสน
ขอ mini heart
พี่ตูน
เรียนสามเสนครับ
ตาไม่ไลฟ์บ้างเหรอ เพิ่งไลฟ์ไปอ่ะ เดี๋ยวไปไลฟ์ที่สิงคโปร์นะ อะไรอ่ะ
คนเกิด20 สิงหา
พี่ต้าต่อโรงเรียนอะไรเนี่ยต่อสามเสนต่อสามเสนครับ
ต้าชอบสีอะไร
ชอบสีเขียวครับผม
อืม
ต่อเลย
สุขสันต์วันเกิดครับมีความสุขมากๆครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ มีความสุขมากๆ
ขึ้นม.6 ครับผมปิดเทอมอยู่ตอนนี้
กดไม่ได้อะ
พี่น้องแท้ไหม
แท้แท้ครับ
อ่า
พี่ต้าไม่มีคนคุย พี่ปอนไม่รู้ไปถามพี่ปอน ดัดฟันสีเขียวดีไหมดีครับดีแต่มันจะเหมือนแบบผักติดฟันอะไรเงี้ย ถ้ามัน
อืม
ถ้าแบบสีเขียวอ่อนๆอ่ะมันแบบ ไม่รู้ดิต้องเอาสีแบบจับๆเลยอ่ะสีเขียวแบบ สว่างๆไม่กล้าเรียกพวกพี่โรงเรียนเลยไม่กล้าเรียกพวกพี่ที่โรงเรียนเลยเขินมาก
ลูกพี่ที่โรงเรียน อยู่โรงเรียนสามเสนเนาะ
ทักกันได้ใช่ไหมพี่ตูน
ทักได้ทักได้
ทักได้ทักกันได้ครับ
ต้าร้องเพลงดูไว้
เอ้ยคือแบบ YouTube อะผมต้องถ่ายเองครับตัดต่อเองอะทำทุกอย่างเองแล้วผมไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวถ้าแบบผมมีเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแบบทำให้นะครับรอแป๊บนึงใช่ไหมพี่ตูน
ใช่
ใครอยากให้ผมทำคลิปกับพี่ตูนบ้าง
เม้นมาครับ
เมนมากดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง
คนหนึ่งคนหนึ่ง
นี่มา
อะไรเหรอ
อยากทำกับพี่ตูนอยากทำ YouTube กับพี่ตูนอ่ะเนี่ยหนึ่ง หนึ่งเนี่ยไอพี่ตูน
โอ้ดอน
หนึ่งเนี่ยเต็มเลยเนี่ย หนึ่งนี่
ทำไมไลฟ์ของคนอื่นไม่ได้อะ
ไม่รู้
1 ล้าน
หนึ่งเห็นเปล่า ใครอยากให้พี่ตูนไปทำอะไรใน YouTube ก็คอมเมนต์มาได้ครับ
ครับผม แรงไหม
แป๊บนึง อยากดูพี่ตูนกับตาเต้นนานาเนี่ยลองดิ้
โอ
นานานาเนี่ย เนี่ยเต็มเลยตัวหนึ่งอ่ะ ขออุ้งหน่อยตา เอามือเอามือ ขออุ้งหน่อยพี่ตูน ไม่โดน
โอ้
ผมเคยดูไอ้คลิปเนี่ยไอ้แบบเหมือนแกล้งคนอื่นอ่ะเขาชื่ออะไรนะพี่ตูนไอ้ เหมือนแบบป่วนในที่สาธารณะครับไอ้ของคลิปฝรั่งอ่ะ มันน่าทำมากเลย ก็จะทำอยู่ใช่ไหม
เจสัน
เออไอ้พวกเจสันเลยนะผมก็จะทำอยู่อ่ะ พี่ตูน cast RoV ลง YouTube เลย
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจ็บอะไรด้วยนะ ครับผม
ครับ
ทำ แบบเครื่องพี่ตูนมันกดคอด้วยไม่ได้อ่ะ
มันกดไม่ได้อะมันค้างอ่ะ
รอบหน้าใส่เหล็กสีอะไรกันพี่ตูน
สีแดงครับ
สีดำครับ ผมจะมีเวลาถ้าแบบผมมีเวลาเดี๋ยวผมอัพให้
พี่ตูนร้องเพลงสารัต
พี่ตูนร้อง
ตาเลยเหรอตาลองเลย
ไงนะ ร้องไงนะ ไอเมนนี่มา lyric อะเมน lyric มา พี่ต้าเล่นเป็นเนน่ารักมากขอบคุณครับ ตูนยิ้มกว้างๆให้ดูหน่อย พี่ตูนกับพี่ต้าอยู่บ้านด้วยกันเหรอใช่ครับเป็นพี่น้องกัน ต้าอายุเท่าไหร่ ต้าอายุ14ครับจะ15พฤศจิกายน15พี่ตูนยิ้มจะไปครับ
เท่าไหร่ เฮ้ยปีหน้าอยากอยู่อู่ทองอีก พี่ก็อยู่อู่ทองนะ ใช่ไหม ใช่
ใช่
ตามไปลองสีลุงเหรอ
โอ้โหสีลงเลยเหรอ พี่ตูนชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
ผู้ชายหรือเปล่าพี่ตูนอ้อนหน่อยเร็ว
อ้อยังไงอ่ะ
พี่ตูนสูงเท่าไหร่
180มั้งครับประมาณ
182
อืม โอ้ตา อย่าไป
ฮะ อ๋อนึกว่าดูพี่ตูน
เชียร์บอลทีมไหนกันคะ
เชียร์แมนยูครับแมนยู
บาซ่าครับ
แมนยู the best
ปีหน้าตา เออโอเค
ขอเสียง X-Men
X-Men มา
พี่โดมพูดก่อน
ไม่เป็น
ผมเป็นเนนะครับไม่ใช่ X-Men พูด
ผมเป็นเลยนะครับไม่ใช่ X-Men
ผมเป็นเนนะครับไม่ใช่ X-Men ไม่ใช่ X-Men นะ
ขอของขวัญจากสิงคโปร์
<laughs> มิวคลับ
เชียร์ลิเวอร์
ไม่ได้ดูบอลต้องเชียร์ทีมอะไรพี่เชียร์
บาซ่า
แมนยูครับ แล้วก็ เดี๋ยวยูฟ่านะครับบาร์ซ่าแข่งกับแมนยู อย่าเอาหน้ามาใกล้สิอย่าเอาหน้ามาใกล้อย่าเอาหน้ามาใกล้สิอย่าเอาหน้ามาใกล้
มาลพบุรีอ๋อเลี้ยวภูลครับอ๋อ
ต้าบังคับพี่เตะบอลบ้างใช่ เห็นไหมพี่ตูน
ลืมพี่กันแล้วมั้ง
ไม่ล
ไม่ลื
ื
ม
ม <laughs> แมนยูตกหรอ คือ แบบ ผมรอเตะกับบาร์ซ่าทีเดียวอะไรเงี้ยคือยังไม่เอาจริงที่ตกรอบไปยังไม่เอาจริงรอเอาจริงกับบาร์ซ่าเดี๋ยวคอยดูนะขอสักสี่เม็ดไหมเร็วกว่ากู4 เม็ด ส่งจูบหน่อยพี่ตูน พี่ตูน ไม่ชอบเตะบอลจะเตะเด็ก พี่โอ โอ้ยพอให้สอบติดหน่อย
สู้ๆนะครับขอให้สอบติดนะครับ
ใช่แมนยูเขาอ่อนให้ครับ
อ่อนให้อะไร
อ่อนให้ไอ้บูมไง
<laughs> 2-1อะ
ที่แพ้ พี่ต้าพี่ตูนชู2 นิ้ว
บึนปาก
บึนปากหน่อย
ยังไงอะ ไม่รู้อะบึนไม่เป็น
คนจะเอาจริงไม่ต้องรอหรอกถ้วยแชมป์อะรู้จักป่ะ คือได้เยอะเหรอครับก็
ไลฟ์ตัวแต่ตาพูดมาก
<laughs> พี่ต้าเอาแก้มชนกับพี่ตูนหน่อย
นัดกูดนะ
อยากไปสัก
มันไกลบ้าน
มันไกล
โอเคครับอ๋อครับผม ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ตูนไปแล้วครับ เดี๋ยวพี่ตูน
ถ้ากัดปากดิ
มาไลฟ์บ่อยๆใช่ไหม
ครับผม
ทุกคนเขาคิดถึงใช่ไหม
ได้ครับ
คิดถึงพี่ตูนกดหนึ่ง ถ้าอยากให้พี่ตูนมาไลฟ์กดหนึ่งไม่อยากให้มากดสองคิดถึงกดหนึ่งรักกดหนึ่ง
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวพี่ตูนมาไลฟ์บ่อยๆใช่ไหม
บ๊ายบาย ครับ
บอกฝันดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย